สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ส่องชัดๆ เลขปิงปอง บอล บอลเชิญยิ้มให้โชค เลขปิงปอง งวด 1 กันยายน 65 หลังกราบองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับตลกชื่อดังชัดชัยจำเนียรกุล หรือที่รู้จักกันในนามบอลเชิญยิ้ม หนุ่มบอลโด่งดังจากตลกคณะเชิญยิ้ม ปัจจุบันอาจจะเห็นหน้าของหนุ่มบอลได้ตามรายการต่างๆ นักเสี่ยงโชคห้ามพลาดเมื่อบอลเชิญยิ้ม ให้โชคเลขปิงปอง หลังกราบองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี งวดวันที่ 1 กันยายน 65 โดยบอลเชิญยิ้มโพสต์ระบุข้อความว่า ก่อนขึ้นโชว์คอนเสิร์ตคืนนี้ แวะมาไหว้ขอพรกับองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวย สาธุขอบคุณครับสำหรับองค์รูปเหมือนที่มอบให้ผม 3 2 6 3 2 9 และขอให้โชคดีครับ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ